ถ้าเราอยากจะเข้าใจหนึ่งในผู้นำที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกตอนนี้เนี่ย เราอาจจะต้องย้อนกลับไปดูที่จุดเริ่มต้นของเขาเลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกชีวิตช่วงวัยเยาว์ของสีจิ้นผิงกัน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่บอกเลยว่าหล่อหลอมตัวตนของเขามาจนถึงทุกวันนี้ คือเบื้องหลังตำแหน่งใหญ่โตทั้งหมดเนี่ย ตัวตนที่แท้จริงของเขาคือใครกันแน่ ผมว่านะ การทำความเข้าใจชีวิตช่วงแรก ๆ ของเขาเนี่ย อาจจะเป็นกุญแจสำคัญเลยล่ะครับ ที่จะช่วยให้เราตอบคำถามนี้ได้ ถ้าพูดถึงปัจจุบันเนี่ย โอ้โห อำนาจของเขานี่เรียกได้ว่าแทบจะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยนะครับ เป็นทั้งเลขาธิการใหญ่พรรคคอมมิวนิสต์ เป็นประธานาธิบดี แล้วที่สำคัญคือได้ดำรงตำแหน่งต่อเป็นสมัยที่ สาม แล้วด้วย ซึ่งนี่เป็นเรื่องที่ไม่เคยเกิดขึ้นมานานมาก แต่เชื่อไหมครับว่าก่อนที่จะมีอำนาจมหาศาลขนาดนี้ ชีวิตของเขาเนี่ยแตกต่างออกไปแบบคนละเรื่องเลย เอาละครับ เรามาย้อนดูจุดเริ่มต้นกัน เรื่องราวของเขานี่เริ่มต้นในสถานะที่ เรียกว่าคนส่วนใหญ่ได้แต่ฝันถึงเลยล่ะครับ คือเขาไม่ได้เกิดมาเป็นคนธรรมดาธรรมดา แต่ถือกำเนิดขึ้นมาท่ามกลางใจกลางอำนาจของการปฏิวัติจีนเลย สีจิ้นผิงเกิดในปี หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่เกิดในครอบครัวธรรมดาธรรมดาด้วย แต่เป็นถึงลูกชายของสีจงซุน ซึ่งเป็นหนึ่งในวีรบุรุษผู้ร่วมก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์จีนเลย แล้วตอนนั้นพ่อของเขาก็ดำรงตำแหน่งสูงถึงรองนายกรัฐมนตรี พูดง่ายๆก็คือเขาเกิดมาในแวดวงชนชั้นนำทางการเมืองของจีนแบบเต็มตัวเลยครับ สถานะแบบนี้แหละครับ ที่ทำให้เขาถูกจัดอยู่ในกลุ่มที่เรียกว่าเจ้าชายน้อย หรือภาษาอังกฤษคือ princelings คำนี้เนี่ยเขาใช้เรียกกลุ่มลูกๆหลานๆของผู้นำการปฏิวัติรุ่นแรก ๆ เลยนะครับ ก็คือเป็นกลุ่มคนที่เติบโตมาพร้อมกับสิทธิพิเศษต่างๆ การเข้าถึงอำนาจที่คนทั่วไปเนี่ยไม่มีทางได้สัมผัสเลย แต่แล้วชีวิตที่เหมือนจะโรยด้วยกลีบกุหลาบของเขาเนี่ยก็ต้องพลิกผันแบบสุดขั้วเลยครับ เมื่อประเทศจีนก้าวเข้าสู่ยุคแห่งความวุ่นวายครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ เขาเกิดมาในฐานะชนชั้นนำระดับสูงสุดของประเทศ มีชีวิตที่เพียบพร้อมทุกอย่าง แต่แล้ว พออายุได้แค่ สิบห้า ปี ทุกอย่างก็พังทลายลงมาหมดเลยครับ เขาถูกส่งตัวออกจากเมืองหลวง ไปใช้ชีวิตอยู่ไกลลิบในชนบท เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในช่วงการปฏิวัติวัฒนธรรมนั่นเองครับ ซึ่งเป็นยุคที่โอ้โหโกลาหลวุ่นวายมาก ทั้งทางการเมืองและสังคม ที่เหมาเจ๋อตงเป็นคนริเริ่มขึ้นมา พ่อของเขาคนที่เคยเป็นวีรบุรุษของชาติ กลับกลายเป็นเป้าหมายของการกวาดล้างทางการเมืองซะเองทำให้ทั้งครอบครัวนี้คือตกระกำลำบากแบบแทบจะในชั่วข้ามคืนเลยค่ะ และนี่แหละครับ คือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดที่หลายคนเชื่อว่าได้หล่อหลอมตัวตนของสีจิ้นผิงอย่างแท้จริง นั่นก็คือชีวิตตลอด เจ็ด ปีเต็มในชนบท ย้ำอีกทีนะครับ ไม่ใช่แค่ปี สอง ปี แต่เป็นเวลาถึง เจ็ด ปีเต็มๆเลยนะ ที่เด็กหนุ่มจากเมืองหลวงคนนี้ต้องไปใช้แรงงานอย่างหนัก ในหมู่บ้านที่ยากจนแห่งหนึ่งที่ชื่อว่าเหลียงเจียเหอ ชีวิตของเขาเนี่ยคือเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยครับ เขาต้องไปอาศัยอยู่ในที่ที่เรียกว่าบ้านถ้ำนะครับ คือเป็นบ้านที่ขุดเข้าไปในภูเขาเลย แล้วก็ต้องทำงานเกษตรกรรม ทำงานหนักไม่ต่างอะไรกับชาวนาคนอื่นๆเลย ต้องเผชิญกับความยากลำบาก ความแร้นแค้นที่ผมว่าเขาคงไม่เคยจินตนาการถึงมาก่อนเลยในชีวิต ถ้าเราไปดูคำอธิบายของทางการจีนนะครับ เขาก็มักจะบอกว่าประสบการณ์ครั้งนั้นเนี่ยคือช่วงเวลาที่หล่อหลอมให้สีจิ้นผิงเข้าใจความทุกข์ยากของประชาชนอย่างแท้จริง แต่ว่านักวิเคราะห์หลาย ๆ คนเนี่ยเขามองลึกลงไปกว่านั้นอีกครับ เขามองว่าความลำบากแสนสาหัสครั้งนั้นน่ะมันได้ปลูกฝังความทรหดอดทน ความเชื่อมั่นในระเบียบวินัย แล้วก็ความมุ่งมั่น ที่จะต้องควบคุมทุกอย่างให้อยู่หมัด เพื่อป้องกันไม่ให้ความโกลาหลแบบนั้นมันเกิดขึ้นได้อีก ดังนั้นถ้าเราลองสรุปเส้นทางชีวิตของเขาดูเนี่ย เราจะเห็นการเดินทางที่น่าทึ่งมากเลยนะครับ จากการเป็นเจ้าชายน้อยที่มีทุกอย่าง สู่การถูกส่งไปใช้แรงงานหนักในชนบท ก่อนที่จะกลับมาเริ่มต้นเส้นทางการเมืองใหม่อีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ค่อยๆไต่เต้าขึ้นมา จนกระทั่งขึ้นสู่ตำแหน่งผู้นำสูงสุดของจีนได้อย่างในปัจจุบัน นี่เลยเป็นคำถามสำคัญที่น่าคิดตามมากๆเลยครับว่า ประสบการณ์ เจ็ด ปีในบ้านถ้ำและความลำบากในชนบทครั้งนั้นน่ะ มันได้สร้างผู้นำแบบไหนขึ้นมากันแน่ แล้วบทเรียนจากวันนั้นมันส่งผลต่อการตัดสินใจของเขา ในฐานะผู้นำของชาติมหาอำนาจในปัจจุบันอย่างไรบ้าง